อยู่ๆแกก็ถามเรื่องอดีตสามีขึ้นมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ถามแม้กระทั่ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นฝั่งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆแม่น้ำที่แม่เพ็ญมาเดินบ่อยๆค่ะ อันนี้ก็ตึก หนังสือค่ะห้องสมุด ห้องใหญ่มากของตำบลนี้ค่ะเพื่อนๆ ทั้งแม่น้ำทั้งสะพานสี่สะพานติดกันค่ะเพื่อนๆไม่ห่างจากกัน แม่เพ็ญก็จะเดินข้ามไปข้ามมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆไม่ต้องไปไกล สะพานโน้นทีสะพานนี้ที และตอนนี้ก็ เริ่มจะ เข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิแต่ว่า ยังหน้าหนาวอยู่ค่ะเพื่อนๆยังไม่ถึงฤดู แต่พูดถึงว่าตอนนี้ ใบไม้ แห้งค่ะเพื่อนๆเขาก็จะเริ่มเก็บ แต่ว่าต้องให้หิมะมันหมดก่อน <laughs> แล้วหิมะก็ละลาย ละลายไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้ก็ฝนตกสาด ก็ล้างไปส่วนหนึ่งและพื้นก็ยังเปียกอยู่เลยค่ะ เมื่อวานแม่เพ็ญได้ออกไปเดิน ตอนเช้าพอบ่ายๆมาฝนตกค่ะเพื่อนๆตกจนถึงเย็นเลย แล้วก็แม่เพ็ญออกมา ที่ตลาดค่ะ มาตรงตลาดที่เขาเล่นสกี เขายังเก็บข้าวเก็บของตักหิมะอยู่เลยค่ะตักทั้งวันเลย <laughs> แม่เพ็ญก็ได้ถ่ายส่งไปแล้วค่ะ <laughs> ว่าเขาเล่นสกีระดับโลก แม่เพ็ญก็หวังว่าเขาคงจะเล่นทุกปี <laughs> แม่น้ำสวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากแม่เพ็ญถ่ายให้ชมนิดหน่อย วันนี้บรรยากาศ หนาวมากๆเลยค่ะเย็นเจี๊ยบเลย หนาวมากๆแต่แม่เพ็ญก็มาเดินค่ะเพื่อนๆเพราะว่า แดดออกบ้างแดดไม่ออกบ้างเมื่อวานนี้แดดดีวันนี้แดดไม่ดีค่ะเพื่อนๆ คือมันอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ก็เดี๋ยวแดดมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวหายค่ะ เมื่อวานแดดดีแต่ว่าหนาวมาก วันนี้หนาวมากและไม่มีแดดด้วยค่ะเพื่อนๆไม่มีแดดยิ่งหนาวไปกันใหญ่เลยค่ะ แล้วลมด้วยนะคะลมเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย เอาใจยาก เสื้อผ้านี้ก็ต้อง อย่าเพิ่งเก็บนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตู้เสื้อผ้ามันจะมีตู้หน้าหนาวตู้หน้าร้อนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เก็บไม่ได้เลยเพราะว่ายังหนาวจัดอยู่ยังหัวค่ำอยู่ ยังหนาวมากๆแม่เพ็ญได้ไปตี กอล์ฟกับคุณลุง อีกนะคะเพื่อน ทีนี้พอเราตีกอล์ฟเสร็จแล้วก็ ไปที่คาเฟ่ที่อื่นค่ะเพื่อนๆไปที่คาเฟ่ที่อื่น แล้วเมื่อคืนนี้ คุณลุงแกนึกยังไงก็ไม่รู้แกบอกว่า เธอคิดว่ายังไงสามีเธอน่ะอดีตสามีอดีตเธอน่ะ ไปที่เก่าไปที่คาเฟ่ที่เราเคยไป แล้วไม่เห็นเราไป เธอคิดว่าเขาจะไปอีกหรือเปล่าหรือว่าไม่ไปละ ไปสองรอบสามรอบ อาจจะไปหลายรอบแต่เมื่อไม่เจอ เขาก็ต้องระงับค่ะ แล้วก็จะไม่ไปที่นั่นอีก เธอคิดว่าเขายังไปที่นั่นอีกอยู่หรือเปล่า แม่เพ็ญบอกไม่รู้ <laughs> แกก็สนใจนะคะเพื่อนๆแกสนใจถาม คุยเรื่องอดีตสามีแม่เพ็ญ ขนาดแม่เพ็ญไม่พูดนะแกก็ยังถามเป็นบางครั้งบางคราวค่ะเพื่อนๆอยู่ๆแกก็ถามเรื่องอดีตสามีขึ้นมาเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถามแม้กระทั่ง คนที่แต่งงานคนที่พาแม่เพ็ญมานอร์เวย์ วันแรกนะคะ <laughs> คนที่ พาแม่เพ็ญมาน่ะเขาเพิ่งจะกลับมาเมืองไทยเขาไปอยู่เมืองไทย3 เดือน เขาหนีจากทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นเขาก็มีปัญหาชีวิตของเขาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆน่าสงสารสงสาร อดีตสามี <laughs> แม่เพ็ญก็สงสารคนนั้นคนนี้ไม่รู้จะช่วยได้ยังไงช่วยคนอื่นก็ไม่ได้หรอกค่ะเพื่อน เอาตัวเองให้รอดก่อน แล้วเดี๋ยวคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ